ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับ ที่วันนี้เพิ่งกลับมาโหลกลับจากการปิดช่องนะฮะ เสื้อพี่ชิโตจิก็ออกแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นตัวกระบังกับพี่เขาบุ๊กเฮเว่นนะฮะ โอ้ย วันนี้จะไปหารถใหม่กันนะโดยการเอาเจ้าแท็บเล็ตนะครับไปส่งนะฮะ โอ้รถคันใหม่นี่ก็ที่นี่ใช่ไหมโอ้โอเคไปลุยดีกว่าไม่ลุยกับคนอื่นหรอก เฮ้ยลืมดูรถรถคันไหนไป คันเดิมของเรา ใครๆก็รู้สำหรับที่ผมไม่ได้ทำช่องนานผมต้องเอาคันนี้ไปมันดีสุดแล้ว ไม่เอาคันนี้ไปแล้วจะเอาคันไหนไปวะคันอื่นมันกระจอก อะไรอ่ะ ปืนแรงโน้มถ่วงอ๋อ ปืนกระจอกกระจอก อันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรละโอเคไปเถอะ เอา ไปอัปเดตทั้งทุ่งหญ้ากับทะเลทรายนะ ฉะนั้น ชอบคลิปต่อไปเขาเอาเป็นทุ่งหญ้านะคลิปนี้เอาเป็นทะเลทรายก่อน ผมไม่มีเวลาทำคลิปจริงๆเดี๋ยวคงไม่ได้ทำละ เนื่องจากว่าจะไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะเนื่องจากว่าโทรศัพท์ผมพังครับไม่ได้ทำละโทรศัพท์พัง ทำให้ไม่มีเวลาในการจะเล่นกับเพื่อนได้แล้วครับ เมื่อเช้าว่า อันนั้นแหละ วันนี้ต้องเอาให้ได้เว้ย ไม่ได้ ไม่เอา เอาไปดี มีอยู่ประมาณตรง 2,500 เมตร 4,500 เมตร และ 8,500 เมตร แล้วก็เป็นส่งที่ 12,000 นั่นแหละครับ ต้องเตรียมอาวุธไปก็ได้หรอก เดี๋ยวเตรียมเวลาจะสู้ทำไมรู้สึกเกมมัน ทำไมรู้สึกเหมือนเขาปรับกราฟิกเกมใหม่หรือเปล่าเนี่ย ทุกคนดูดิ รู้สึกเหมือนมันแปลกๆนะ ทุกอย่างแปลกๆขึ้นนะ เดี๋ยวเรามากิน โอ้มีคนได้ปืนไข่ วันนี้1 ใน 200,000นะครับ คุณดวงคนดีเนาะ งูพ่นไฟ พ่นไฟ จุ๊บ ประกอบรถแป๊บ ไม่เครื่องมันใส่ไม่ได้ บอกเลยคันนี้ไม่กินเลยแน่นอน 100% เพราะว่าคันนี้เคยใช้มาหลายรอบแล้ว เดี๋ยวกันเสร็จแล้วโอ้ประกอบไวมากเลยเหลือแค่เติมน้ำมัน ขอเติมน้ำมันก่อนนะครับ มาต่อเลยครับเบรกมือ มาไปต่อเลยครับ รถโคตรแรงเลยครับเนี่ย รถจะแรงไปไหนครับ โอ้ยเจอหอดับเพลิงแล้วไม่เอาอ่ะไม่มีไป หนุด มีป้ายใหม่เข้ามาด้วยนะ คือต้องเก็บแท็บเล็ตมันไม่ใช่แท็บเล็ตมันคือ iPad แท็บเล็ตบ้านไหนวะน่ะ มันก็คล้ายๆ iPad แท็บเล็ตแล้วก็แต่ที่เราอยากเรียกครับ แต่ว่าเกมมันเขียนมาแท็บเล็ตไง ต้องเก็บไม่ครบ3อันครับแล้วเราไปส่งทีเดียวเลยเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้นะครับย้ำไว้ก่อนว่าเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้นะครับ เราต้องเอาไปส่งเลยครับถ้าหายคือจบครับไอ้ตรง10,000 เมตรเลยแหละมันจะไม่ยิงหายหรอ ตรง10,000 เมตรนี่ไม่น่าไม่มีน่ามีปัญหานะ ผมน่าจะไม่มีปัญหาก็ตรง10,000 เมตรหรอก น่าจะไม่มีปัญหานะมั้ง เอามั้งไว้ก่อนขี้ รถแรงจริงๆ ขับไปขับไป โอ้โหรถแรงจริงๆ แต่ก็ยังกลับมาทำช่องก็จริงแต่ผมก็ยังไม่ทำเหมือนเดิมนะคือทำแบบ แค่คลิปสั้นคือคลิปยาวผมเลิกทำไปแล้วเนื่องจากก็บอกแล้วไม่ว่างครับ คนที่มาขอแบบมีมสีนี่ก็ขอโทษเลยนะครับเวลตันแล้วนะ ใครช่วยฟาร์มลองทักมาในคลิปนี้สิ ลองทักมาในคลิปนี้สิใครช่วยฟาร์ม นะผมรู้นะครับใครช่วยนะ ส่วน map Toilet นี่ไม่รู้จะเอาไงละ มันน่าเบื่อไง ขับไปยาวๆเลยครับจะถึงแล้วครับ ที่2,500นะ อันแรกอยู่ที่2,500นี่ไงเนี่ยทุกคนนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับจะเป็นรถทหารคว่ำนะ ปึ๊บเยี่ยม เยี่ยมได้หนึ่งอันละมา ก็จะเป็นเทปเลตครับ คือสวัสดีโอ้รถอะมันทหารโอ้รถทหารนะน้องทหารกันนี่นะ โอ้โหพังเกือบหมดเลยล้อก็จมดิน โอ้ยสวัสดีโอ้โหนักวิจัยคือไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยโอ้โหน่าจะ เศร้าน่าดู รถทหารโอ้ขอบคุณสำหรับเทสเลตนะอันแรกเทปเลตจะเป็นแบบนี้นะครับ ฮะ เทปเลตที่ mutant อันนี้มัน mutant หินนี่ โอ้ mutant มาทำเป็น iPad กันนะ โอ้โห เยี่ยมมากเลยโลกนี้ เอาไปขับไปที่ 4,500 เมตรแล้วไปลุยถ้าหิวอาหารค่อยหาแวะบ้านเอางั้น โอ้โหบ้านแม่งสองอันหลังเลยติดกันเลยเหรอเนี่ย โอ้โหบ้านอยากให้แวะขนาดนั้นก็ไม่บอกเนาะ มันสโลว์จังวะ โหพายุ มันก็อยู่ใกล้เกินไหมเนี่ยพายุ ไม่ได้เล่นอาร์ติทิปนานกลัวหลุดมากครับเพราะว่ามันพอไม่ได้เล่นนานแล้วมันจะชอบหลุด โอ้แหลกปั๊มน้ำมันนี่นะ อยู่ไกลขนาดนั้นมันมาตรงนี้ไม่ยังแหลกเลย ไม่ใช่แหลกมัน slow motion มากโอ้แล้วเมื่อไหร่มันจะไปถึงเนี้ย เอ้ยมันจะถึงไหมล่ะนะมัน slow ขนาดเนี้ย เฮ้ย โอ้ขับไปตั้ง10,000 เมตรนู่นโอ้ เหนื่อยเลย ขับไป10,000 เมตรนู่นน่ะโอ้เหนื่อยชิบหายเลย ทำ FC ด้วยมัน slow เลย slow เนี่ยทุกคนอันนี้ผมไม่แวะนะ มันไรเอ้ยมันมีอาหารเยอะใช่ไหมเออใช่มันมีอาหารเยอะแล้วเราเอาอาวุธจะมาสู้กับบอสตัวอะไรเนี่ย บอสนี่ไหม น่าสู้อยู่นะ สู้ถ้าปืนเพนบอลมัน drop มา FC น่าจะบอกว่าเอ้ยนั่นมันเพชรบอลดู ช่างแม่งอะ ไม่แวะดีกว่าแม่ง ตายหาตลอดเลย ไปดีกว่า แล้วไปก็ไร้เสียเวลา เสียเวลามากกว่า อาหารหาเองละ เราสังเกตให้ดี เมื่อไหร่จะถึง 4,500 เมตรเนี่ย อะไรอ่ะอ๋อปากกา ทีนี้รถซิ่งมากเลยครับพอเราออกมาจากอันนู้นปุ๊บซิ่งอ่ะ โกดัง ไอโกดัง ช้าอีกแหละ หาของไว้ไหม หาของกินดีกว่า หาของกิน เฮียแม่เอ้ย ดีโคตรเก่งเลยเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม โอ้โหดีโคตรเก่งเลย เราสโลว์อีกรอบนึงนะสโลว์อีกรอบนึง มันจะย้อนกลับยังไงเนี่ย มันลงเนินเด่น โอเคกำลังหา ต้องการแค่อะ ที่เติมก็หลุนมาแบบนี้เสียใจนั้น คิวคิวลิงผมต้องการอาหารครับผมไม่ได้ต้องการ เติมลูกกระสุนตั้ง2อัน จะเก็บไว้ทำไมเยอะแยะ อร่อย นี่อันนี้ จะได้มีอาหารกินจะได้ไม่ขี้เกียจแวะบ้าน เอาอาหารไปเยอะๆเลย มีอาหารเยอะขนาดนี้ผมเอาหมดครับ มีประโยชน์นะฮะเอ้า สัตว์อยู่ดีก็นั่ง มีพิซซ่าด้วย อาหารเยอะมากเลยเนาะ ใช่อาหารเยอะมาก อะไรเหลือ 0.5 เมื่อกี้เปล่าวะ ใจหมดเหลือ 0.5 ตายห่าแน่ อาหารเยอะมากเลยอะ ดูนี่สิอาหารเยอะมากมาก นั่งได้ไงเนี่ย บ้านอยู่ใกล้ๆกันเลยแต่ผมไม่เอาอะ บ้านนั้นมันไร้ประโยชน์กัน หมดแล้วเอ้าอยู่ดีมันก็นั่งนะคุณดูนะ เนี่ยอยู่ดีก็นั่งมันงงนะ งงนะ ลองทำอีกรอบนะ อ่ะ ยังไม่ได้กดเลย ทุกคนระบบใหม่ทุกคนมันนั่งอัตโนมัติแล้วทุกคนจะดีใจกันหมดเลยนะเนี่ย มันนั่งอัตโนมัติเลยทุกคนนั่งแบบ ผมยืดปุ๊บมันนั่งเลยอะ ว้าวระบบนี้โคตรดีเลย อะไรเนี่ยโค้ดบาย คืออะไรอะอาวุธใหม่ใช่ไหม จำไม่ได้ รถซิ่งจริงๆรถซิ่งจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถซิ่งจริงๆเลยเฮ้ยเฮ้ย แข่งเปล่าเนาะแข่งเปล่า เฮ้ยเฮ้ยอันต่อไปแล้วทุกคนอันต่อไปแล้วหยุดหยุดหยุด หยุดอันต่อไปแล้วอันต่อไปแล้ว หยุดก่อนโอ้โห แม่ง โอ้โหไหนล่ะนี่ เรานี้ไหนอันนี้มีแต่ มันมิวแตนน่าจะมิวแตนสารพิษแน่ๆเลย น่าจะมิวแตนสารพิษปะ เหลืออันสุดท้ายละอีกหนึ่งอัน แล้วก็เหลือแค่ต้องไปถึงด้วยนะ จะถึงไหมเนาะ โอ้โห รถแรงจริงแล้วเนาะไม่ได้เจอกันนานจากที่ปิดช่องไป ผมก็เลิกเล่นไปด้วยนะปิดช่องพร้อมเลิกเล่นไปด้วยนะ ไม่มีอะไรหรอกก็แค่จะลองมา แล้วทีนี้เราก็จะไม่มีเห็นคลิปมารับที่ทิปเลยเป็นก็ได้นะครับเพราะจะเป็นแบบมีมสีอะไร สะพานเดี๋ยวสะพานนั่นนี่เกือบเลยทุกคน เฮ้ยรอดได้ไงอ่ะ รอดได้ไงอ่ะรอดได้ไงวะจะตกใจตัวเองเลยรอดได้ไง มันเป็นน้องน้ำเปล่าแม่งไม่รอดหรอกไอ้เหี้ยแม่งไหลไปละ ไหลตกละ ขอถอยหลังก่อน ถอยหลังไปขึ้นถนนแป๊บนึง สะบัดเลยผมว่าการสะบัดอยู่แล้ว ผมจะขี้เกียจหมุนไง ไม่เอาน้ำมันอะไร ขับได้ไปไกลอยู่นะ เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เองนะ โอ้โห น่าเยี่ยมยอดมากเลยนะเนี่ย ผู้ชายคนนี้นี่ โอ้รอบนี้เกิดฟังมา น้ำมันเอาดีไหมอะไม่เอาดีกว่าไหมอะกลัวถ้าน้ำมันมันหมดข้างทางอะ กูนี่ดีเลยนะกูนี่ลิ้วเลยนะ นั่น เยี่ยมยอดบรอบปีปีพองตีเลย เอาน้ำมันหน่อยแล้วกันถังหนึ่ง กันน้ำมันหมดครับ นั่นตกสะพานอีกแล้วเดี๋ยวจะเลิกเล่นเลยเนี่ย เดี๋ยวจะเลิกเล่นของจริงแล้วนะ พอเราเลิกเล่นปุ๊บก็ถือว่าเราไม่มีรถทุกคันใช่ไหมเราก็ไม่ใช่เทพทะเลทราย ก็ช่างมันดิ พอเราเลิกเล่นไปแล้วอุ๊บกูเกือบตาย ก็เราจะพลาดรถไปหลายคันเนี่ยช่างแม่ง ไม่ต้องการละ ไปเลย ไป มันไม่ตกหรอก